ครับผม กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องยูทูบบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีช่วงเช้าประจำวันที่ 25 พฤษภา 2567 นะครับ ทางฟาร์มมาเปิดแบ่งงัวแม่ลูกนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิมันเหลืออยู่โคมหนึ่งนะครับ สิเข้าให้กับงัวกำพร้าน้อยนะครับ อายุราว 6-7 เดือนนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อสนใจยกไปนำกันนะครับ เป็นตัวเมียทั้งเบิดนะครับผม เข้าเรื่องกันเลยครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ ส่วนสูงแม่อยู่ 132 33 ครับ ลูกสาวชาโรเล่นะครับ ลูกแรก เบิ่งครับนี่ อายุราว 3 เดือนกว่าๆนะครับ 3 ถึง 4 บ่เกิน 4 เดือนนะครับผม ตำหนิมีน้อยหนึ่งครับ ลูกสาวถืกแม่เหยียบหาง ปลายหางขาดน้อยหนึ่งครับผม แต่ว่าบ่ได้เป็นปัญหาหยังครับ เบิ่งขนข้างขึ้นหน้าปกหมดแล้วครับ ขึ้นหน้าปกหมดแล้ว นี่ลูกสาวงามๆครับ งัวเชื่องๆครับ จับลูบได้บายได้ครับ เบิ่งครับ ผู้หญิงเอาไปจับนะครับ ผู้ใดมักงัวเชื่องบ่ควรพลาดครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ มาครับ เฮามาเล่หลังครับมื้อนี้ 15,500 บาทครับ 15,500 บาท พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกครับผม ไปลูก มากันแล้ว มากันนี่ครับ เบิ่งครับ จับลูบได้บายได้นะครับ จับได้บายได้ เชื่อง มาครับ สาวน้อยกำพร้าครับผม อีกตัวหนึ่งครับ อายุราวๆ 6-7 เดือนครับผมนี่ นี่นะครับ ขันยกไปนำกันเบิดนี่นะครับ งัวสามตัวไปราคา 20,000 ถ้วนๆครับผม 20,000 ถ้วนๆนะครับ ได้งัวสามตัวเป็นตัวแม่ทั้งเบิดนะครับ 20,000 บาทถ้วนๆครับผม พร้อมส่งฟรีให้ แต่คันอยากแยกไปนะครับ ตัวเดียวเนี่ย เอาไปในราคา 6,500 นะครับ 6,500 นะครับ ตัวเดียวนะครับ 6,500 นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งนะครับผม สนจิตสนใจโทรมาบอกกันครับผม 0843211599 เด้อครับ พิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้มาเปิดงัวแม่ลูกกับสาวน้อยนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม ยกไปนำกันกะสิถืกแน่ครับ งัวสามตัว 20,000 บาทนะครับผม คุ้มสุดคุ้มครับ พร้อมส่งฟรีให้พร้อมนะครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ เฮาบ่ได้ขอมัดจำก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับ กรณีซื้อแล้วรับเลยนะครับผม ขันสองสามมื้อขึ้นมันก็ต้องมีมัดจำนะครับ ตามป้องกันค่าเสียโอกาสในการขายนะครับ ซึ่งเอาแน่บ่เอาแน่นะ ผู้ลางคนนะครับ คำเว้าหลาย นี่นะครับ ประกันตำหนิให้ ขาดอกขาถอนนะครับ ดูกสวงสุดด้วนนะครับ เฮาประกันตำหนิให้ สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนจิตสนใจโทรมาบอกกันครับ 0843211599 นะครับ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ ทายาก